สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ประเทศญี่ปุ่นกำลังเดินหน้าเข้าสู่ประวัติศาสตร์การเมืองหน้าใหม่ หลังพรรคเสรีประชาธิปไตยหรือ LDP ประกาศร่วมมือกับพรรคญี่ปุ่นนวัตกรรมหรือ JIP จัดตั้งรัฐบาลผสมใหม่ และแต่งตั้งซาเนะ ทากาอิชิ วัย 64 ปี เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของญี่ปุ่น โดยทากาอิชิเป็นสมาชิกฝั่งขวาของ LDP และเพิ่งได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคในเดือนนี้ แม้ก่อนหน้านี้การเสนอชื่อของเธอจะติดขัดเพราะการยุบความร่วมมือกับพรรคโคเมอิโตะหลังจากร่วมรัฐบาลมากกว่า 26 ปี เนื่องจากมีข้อพิพาทเกี่ยวกับกองทุนพรรคและนโยบายที่เข้มงวดต่อจีน รัฐบาลผสมใหม่นี้ยังไม่มีเสียงข้างมากในสภาล่าง แต่ทากาอิชิมีโอกาสชนะในการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรี เพราะในรอบที่ 2 เพียงแค่ต้องการมีคะแนนมากกว่าผู้สมัครคนอื่น ข่าวนี้ได้สร้างความตื่นตัวในตลาดการเงิน ดัชนีนิเคอิ 225 พุ่งขึ้นกว่า 3% สู่ระดับสูงสุดใหม่ นักลงทุนมองว่าทากาอิชิอาจผลักดันนโยบายการคลังที่กระตือรือร้น และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ ทั้งนี้ทากาอิชิจะต้องเผชิญกับความท้าทายหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาประชากรลดลง การกระตุ้นเศรษฐกิจที่ซบเซา และการรักษาการสนับสนุนจากประชาชนให้ต่อเนื่อง นอกจากนี้การเยือนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐก่อนการประชุมสุดยอดเอเปกจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการเจรจาด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงระหว่างประเทศ อย่างไรก็ตามการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของญี่ปุ่น ถือเป็นก้าวสำคัญในประวัติศาสตร์ และยังเป็นการทดสอบความสามารถของผู้นำหญิงในการนำประเทศผ่านความท้าทายทั้งภายในและภายนอก